สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง บิวโอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางหวยไทยนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างหวยเจ้าดังเจ๊ดังแต่ละท่านนะครับ คัดมาเน้นๆเลยนะครับ วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะครับ เจ้าแรกเลยครับสำหรับหวยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับ ก็ให้มาเด่น เก้า นะครับสำหรับหวยไทยวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลข สาม ตัวบนนะครับ เจ๊นุ๊กก็ให้มา เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ หางเดียวนะครับ สำหรับเลข สอง ตัวนะครับ ก็จะมี เก้าสาม เจ็ดศูนย์ เก้าหก เก้าห้า หกห้า เก้าหนึ่ง นะครับ สอง ตัวบนล่างนะครับ และอีกท่านนะครับสำหรับเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ก็ให้เด่น เก้า เหมือนกันนะครับ ฟัน เก้า เลย เม็ดเดียวนะครับ สาม ตัวบนนะครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้มาก็มี แปดหนึ่งเก้า นะครับ สอง ตัวบนล่างก็มี เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด และ เก้าหนึ่ง นะครับ สำหรับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ทุกอย่างคือแนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสตินะครับ สำหรับหวยไทยวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ วันนี้ผมก็คัดหวยเด่นหวยดังมาเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีชัยสำหรับหวยไทยในงวดนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ